สวัสดีค่ะเพราะชีวิตคนเราแสนสั้นและมีเพียงชีวิตเดียว
สวัสดีครับ เราเลยต้องมาเรียนรู้กันว่าเราจะดำเนินชีวิตที่แสนสั้นและมีชีวิตเดียวนั้นให้มีความสุขและมีความหมายได้ยังไงครับ
พบคำตอบเหล่านั้นได้ในรายการน้ำครึ่งแก้วกับดิฉันสุดารัตน์ศรีปานะค่ะ
กับผมสุรัตน์โพธิประสาทครับผม
อาจารย์คะหญิงมีโอกาสได้กลับไปพูดคุยนะคะกับผู้ที่มีประสบการณ์หลาย
อืม
ๆ ท่าน
ครับผม
ซึ่งเป็นบุคลากรสำคัญของประเทศชาติในอดีตทั้งนั้นเลยปัจจุบันก็ยังคงเป็นอยู่
ครับผม ครับผม
สังเกตค่ะว่าแนวคิดของเขานะคะจะมีการเก็บเหมือนวกกลับไปก็คือเหมือนมีการพัฒนาคืนกลับให้กับสังคม
อืม ครับผม
ค่ะโดยการที่เห็นว่าเยาวชนสำคัญที่สุดในการที่จะ
อืม
เริ่มพัฒนาตั้งแต่ตอนนี้เพื่อที่ประเทศชาติจะได้ใช้ทรัพยากรบุคคลได้อย่างเต็มที่ค่ะ
โอเคนะครับ แล้วเราก็ต้องบอกว่าเป็นวิธีคิดที่มองไปในอนาคตละใช่ไหม่เพราะว่าปัจจุบันกับอดีตอดีตผ่านไปแล้วปัจจุบันก็ก็ต้องเป็นการทำในสิ่งที่เราทำอยู่
ใช อา
แต่ขณะเดียวกันสิ่งที่เราต้องเตรียมต่อไปก็คือว่าแล้วเยาวชนของชาติในรุ่นต่อไปล่ะถูกไหมครับเพราะประเทศชาติก็จะอยู่ได้เพราะอนาคตนั่นเอง
ใช่แล้ว นั่นแหละค่ะคือสิ่งสำคัญที่สุดนะคะซึ่งบุคคลเหล่านี้ค่ะได้คิดคำนึงถึงและเมื่อคำนึงถึงเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือลงมือทำใช่แล้วค่ะเมื่อปฏิบัตินะคะสิ่งแรกก็คือว่าการสร้างขึ้นมาจะทำยังไงล่ะสร้างคน
นะครับ อืม อ่าลงมือปฏิบัตินะ อืม อืม
ก็ต้องมีโรงเรียน
อ่า
แล้วโรงเรียนแบบไหนล่ะถึงจะสามารถสร้างคนขึ้นมาให้เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าได้
ถ้าหญิงพูดอย่างนี้ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนนั้นแล้วหญิง
จริงเหรอคะ <laughs> ธรรมชาติสวยงามแบบนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นโรงเรียน <chuckles>
อ่านะครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสัตยาสายนะครับที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับหญิงครับ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม
แล้ววันนี้เรามีโอกาสได้มาเยี่ยมน้ำในแก้วของเราครับหญิงเป็นใครครับผม
เป็นดรอาจองค์ชุมสายณอยุธยาค่ะ
นะครับเรารู้จักท่านในฐานะนักวิทยาศาสตร์องค์การนาซานะครับหลังจากนั้นบทบาทหลายอย่างเลยครับเป็นนักธุรกิจด้วยเป็นนักการเมืองนะครับแล้วก็เป็นครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัยแล้ววันนี้ท่านมาใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายในการที่จะพัฒนาคนแต่พัฒนาตั้งแต่เด็กเลยนะฮะตั้งแต่อนุบาลเลยจนถึงม
ใช่แล้ว
หก เลย
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ
ที่โรงเรียนนี้ค่ะก็คือสอนให้เด็กเนี่ยไม่ได้เก่งเพียงอย่างเดียวแต่ต้องเป็นคนดีด้วยซึ่งการเป็นคนดีสำคัญยิ่งกว่าคนเก่งและต้องดีอย่างมีคุณค่าค่ะ
ครับ อื ม อืม ใช่ครับแล้วเรามีโอกาสได้ไปพบกับแขกรับเชิญของเราวันนี้เลยนะครับ
ค่ะดรอาจองค์ชุมสายณอยุธยาค่ะก็คือน้ำในแก้วของเราในวันนี้ค่ะไปพบกันในช่วงเติมน้ำค่ะ
ครับผม ครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามีโอกาสได้มาถ่ายทำนอกสถานที่นะครับมาเยี่ยมถึงบ้านของน้ำในแก้วเรานะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะครับ ท่านเองนั้นท่านเคยเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับอยู่ประจำที่องค์การนาซานะครับ แล้วก็หลังจากนั้นกลับมาเมืองไทยท่านก็มีโอกาสได้เป็นบทบาทของครูบาอาจารย์นะครับสอนหนังสือก่อนที่จะมาเข้าสู่วงการการเมืองนะครับในช่วง ท้ายของชีวิตนะครับท่านอุทิศตัวเองในการสร้างคนนะครับ มาเปิดโรงเรียนที่ชื่อว่าโรงเรียนสัตยาสายนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กับดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยาครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์บอลครับ
อาจารย์ครับ อะไรที่ทำให้อาจารย์รู้สึกว่าการพัฒนา คนโดยเฉพาะตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยเป็น กิจกรรมเร่งด่วนที่อาจารย์ต้องทำและอาจารย์เบนเข็มตัวเองมาเรื่องการพัฒนาคนในวัยที่อยู่ในวัยตั้งแต่เด็กเลย เป็นเพราะอะไรครับอาจารย์ครับ
คือพูดจริงๆแล้วเนี่ยนะครับตั้งแต่ผมอายุยังไม่มาก ตอนนั้นยังอยู่ในระดับมหาวิทยาลัยยังเรียนอยู่เนี่ยนะฮะที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์อย่างเงี้ย ผมก็เริ่มคิดแล้วว่าชีวิตนี้เนี่ยต้องเป็นชีวิตของการที่เราช่วยคนอื่น
ครับผม
ให้เขามีความสุข
ครับ
ช่วยเขาเห็นทิศทางชีวิตที่มันถูกต้องมันเริ่มคิดตั้งแต่สมัยนั้น
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วตอนแรกผมก็นึกว่าผมจะบวชเป็นพระ ดีกว่า
อืม
แต่พอคิดไปคิดมายุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคที่เราต้องออกไปสู่สังคม
ครับ
นะฮะถ้าเกิดเราเก็บตัวอยู่ในวัด รอให้คนมาหาเราอะไรเงี้ยมันต้องใช้เวลา
ครับ
แล้วก็ไม่ค่อยสะดวกนักในการเป็นพระนะครับผมก็คิดว่าเออถ้างั้นเราอยู่ในสังคม ก็เลยเอาละผมก็เลยไปรับทุน ในตอนทำปริญญาเอกพอรับทุนแล้วก็กลับมารับราชการเพราะโดนบังคับจากจากทุนนะครับ
ใช่ครับผม
ก็เลยมาอยู่ที่จุฬาแต่ก็เป็นเรื่องที่ผมตั้งใจอยู่แล้วว่าต้องมาสอนก่อนในระดับมหาวิทยาลัย แล้วพอสอนไปสอนมาผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ใช่เรายังไม่สามารถช่วย คนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้จริงๆ
ครับผม
ผมก็ลอง ผมก็ลังก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะตัวเองต้องมีประสบการณ์ในหลายๆด้าน
ครับ
ก็เลยไปเป็นนักวิทยาศาสตร์บ้างนะฮะที่ไปทำงานงานขององค์การนาซาอย่างเงี้ยนะครับ เราต้องไปเป็น นักการเมืองบ้าง
ครับ
เราต้องไปเป็นนักธุรกิจบ้างคือไปเป็นหลายๆอย่างแล้วผมก็ไปเป็นทุกอย่างครับ ก็ไปเป็นนักธุรกิจ ก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทหลายบริษัทนะฮะ
ครับ
ไปเป็นนักการเมืองก็ได้รับเลือกเป็นสส
หลายสมัยเลย
แล้วก็สวด้วยนะครับนะฮะ
ใช่ครับ
แต่เสร็จแล้ว ผมก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
คือไปสอนเขาไม่ได้ไปอบรมเขาก็ไม่ได้นึกว่าผมจะไปช่วย
ครับ
นำทางปรากฏว่าทำไม่ได้ ผมก็เลยคิดไปคิดมาถ้างั้นมีอยู่ทางเดียว
ครับ
เราสอนเด็ก ให้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่ดีให้เป็นคนที่ดี เลยตัดสินใจเลยครับตั้งแต่นั้นว่าผมจะเริ่ม สอนเด็ก อันนี้พอจะสอนเด็กก็ต้องเป็นครูด้วยนะครับนะฮะ
ครับ อืม
ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเรามาอบรมครูกันก่อนเพราะตอนนั้นผมยังไม่แน่ใจว่าจะสอนเด็กอย่างไร
ครับผม
นะฮะก็เลยคิดว่าเราอบรมครูไปก่อน
อื
ก็เลยไปอบรมครูทั่วประเทศเลยนะครับ
ม อาจารย์ไปเรียนเอง หมายถึงว่าไปอบรมเป็นครูด้วยตัวเอง
อบรมแล้วก็สอนคนอื่นก่อนให้เขาเป็นครูที่ดี
อ๋อ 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 ครับ
นะฮะพออบรมไปได้สักหมื่นห้าพันกว่าคน
อ๋อ ครับ
ครูเหล่านั้นก็เรียกร้องบอกว่า ไหนขอดูตัวอย่างโรงเรียนแบบนี้ที่จะสอนเด็กแบบนี้นะครับเพราะตอนนั้นผมเน้นคุณธรรมให้เป็นคนดีอะไรต่างๆ
อืม ครับ
ผมก็เลยตัดสินใจบอกพวกเพื่อนฝูงถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องตั้งโรงเรียนตัวอย่าง
ครับผม
ขึ้นมานะครับนั้นเราก็โรงเรียนนี้จึงตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับครูคนอื่น นะฮะ
อืม
แล้วเราก็ศึกษาวิธีการ ด้วยการมีเด็กอยู่กับเราเนี่ยเราศึกษาว่าเออเราจะสอนเขาอย่างไร
ครับผม ครับ
สอนอย่างนี้ได้ผลอย่างนี้หรือเปล่าหรือสอนอย่างนี้ถึงจะได้ผลตามที่เราต้องการ
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นโอกาสว่าผมทำการวิจัยทำการทดลอง
ทดลองครับ
จากของจริงเลยแทนที่จะไปพูดเป็นทฤษฎี
อืม ใช่ครับผม
นะฮะเรามีเด็กอยู่ล้อมรอบตัวเราแล้วเราก็สอนเขา
อืม
ให้เขาเป็นคนดีครับ
ครับผม
ครับ
ดังนั้นก็เป็นลักษณะเหมือนกับว่าเรา เอ่อ เหมือนกับเป็นโมเดล ให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นโรง เป็นนักเรียนในฐานะที่เป็นครูใช่ไหมฮะ แล้วเขามีโอกาสได้รู้ว่า
ครับ
เอ่อ โรงเรียนที่เป็นแบบอย่างที่อาจารย์ว่าในช่วงนั้นที่บอกว่าสอนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมเนี่ย มันควรจะทำอย่างไร
ครับ
นะครับ อาจารย์ครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย อาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์ถูกไหมฮะ มาโดยตลอด แต่ผมฟังเมื่อสักครู่แล้วก็เท่าที่ศึกษามาเนี่ยอาจารย์เป็นคนที่สนใจโลกภายใน หมายถึงว่าโลกภายในของเราเอง อาจารย์นั่งสมาธิมาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ด้วยซ้ำไป เท่าที่ผมทราบนะครับ ชีวิตโลกภายในของคนเนี่ยมันอธิบายด้วยหลักการวิทยาศาสตร์ได้ยังไงครับอาจารย์
คือเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจะต้องรู้จักตั้งคำถามตลอดเวลา
ครับผม
แล้วผมก็ตั้งแต่อายุยังน้อยผมตั้งคำถามแล้ว เราคือใคร
เราคือใครครับ
เรามาอยู่ในโลกนี้กันทำไมเพื่ออะไร แล้วเราจะไปไหน คือนี้ ใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการคิดในการวิเคราะห์ตลอดเวลา
ครับผม
แบบมีเหตุมีผล
ครับผม
ตลอดเวลาเพราะว่าผมมั่นใจว่า ในการที่เราจะ ช่วยเหลือคนอื่นสอนคนอื่นเนี่ย เราต้อง ต้องมีหลักนี้ต้องมีหลักเราต้องตอบได้ว่าเพราะอะไรเพื่ออะไรมีเหตุผลอะไรยังไงมีหลัก
ครับ ครับ อา
เราพิสูจน์ได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับนะฮะนั้นตลอดเวลาเนี่ยผมก็พยายามใช้หลักของวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ
นะฮะ แม้กระทั่งในชีวิตของตัวเองเนี่ยนะครับ ผมตั้งคำถามไว้ให้กับตัวเองอยู่เสมอ
ครับ
พอเราจะตัดสินใจทำอะไร เราต้องถามตัวเองก่อน อันนี้ดีสำหรับเราไหม ถ้าเราบอกว่าดี
ครับ
ต้องตั้งคำถามอันที่สอง แล้วมันดีสำหรับทุกคนไหม
ครับ
ถ้าเกิดดีสำหรับทุกคน ตอนนี้เอาไปทำได้ เอาไปปฏิบัติได้
อืม
เอาไปสอนคนอื่นได้ แต่ถ้าเกิดไม่ดีสำหรับทุกคน มันดีสำหรับตัวเราคนเดียวไม่เอา
เฉพาะตัวเราอย่างเดียวอืม
อย่างนั้นไม่ได้ เพราะนี้มันเห็นแก่ตัวละครับ
อืม หรือถ้าดีสำหรับทุกคนแต่ไม่ดีสำหรับตัวเรา
เอ่อ ก็ ก็ยังไม่เหมาะสม
ยังไม่เหมาะสมครับ
ยังไม่เหมาะสมครับ
ครับผม
เพราะเราต้องมั่นใจในตัวเราเองก่อน
ครับ
และเรา มั่นใจในทุกๆคนด้วย มันถึงจะไปได้ครับ
ครับผม ครับผม อาจารย์บอกว่าเราเริ่มต้นจากการที่ตั้งคำถามกับตัวเองว่าแล้วเราคือใครกันแน่ อาจารย์พบคำตอบว่ายังไงครับ
คือ พอ พอตั้งคำถามอันนี้นะครับ
ครับ
เราก็ต้องมีสมมติฐาน
ครับ
ที่จะได้ช่วยให้เราวิเคราะห์ว่าเราคือใคร
ครับ
คำถามของผมเนี่ยก็คือ เอ๊ะ และความจริงคืออะไร
อืม ครับ
เสร็จแล้วผมก็เห็นว่า เออ ถ้าเกิดจริงวันนี้ก็ต้องจริงพรุ่งนี้
ครับ
นะฮะ พอเราคิดอย่างนี้ปุ๊บ อ้าว ถ้างั้นความจริง ในวันมะรืนนี้ ก็เป็นพรุ่งนี้ของพรุ่งนี้ พอเราถึงพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ต้องเป็นความจริง แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ กี่ล้าน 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 กี่ล้านปี ความจริงก็ย่อมเป็นความจริง และวันนี้คือพรุ่งนี้ของเมื่อวานนี้ นั้นถ้าเกิดเราบอก จริงวันนี้ต้องจริงพรุ่งนี้ ถ้างั้นเมื่อวานนี้ก็ต้องจริงด้วย แล้วเราก็ย้อนหลังกลับไปนานแค่ไหนก็ตาม
ครับผม อืม
ความจริงก็คือความจริงไม่มีการเปลี่ยนแปลง
อืม
พอผมเข้าใจอย่างนี้แล้ว ผมก็วิเคราะห์ดู อ้าว เก้าอี้นี้จริงไหมที่ผมนั่งอยู่เนี่ย
อืม
ไม่จริง เพราะว่า
อืม มันผุพังได้
ร้อยปีที่แล้วมันไม่มี
อ๋อ โอเคครับ
อีกร้อยปีข้างหน้าหมด เราคงทิ้งหมดสภาพแล้วนะครับ
อ๋อ
แล้วเราดูโลกทั้งโลก ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิด มีการดับ
ครับ
ไม่มีอะไรเป็นความจริงจริงๆนะฮะ
ครับ
โลกนี้เกิดมาเมื่อสี่หมื่นสี่พันห้าร้อยล้านปีที่แล้ว
ครับผม
และอีก สี่พันห้าร้อย ล้านปีจากนี้ไปก็ดับครับ เพราะว่าตอนนั้นดวงอาทิตย์จะขยายใหญ่ หกสิบ เท่า
ครับผม
นะฮะ มันจะร้อนขึ้นมามากนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วโลกของเราก็ดับไป
ครับผม
นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าไม่มีอะไรจริงเลยในจักรวาลนี้
อืม
นะฮะ ดวงอาทิตย์หรือจักรวาลทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากบิ๊กแบงประมาณหมื่นสี่พัน
ครับ
ล้านปีที่แล้ว แล้วก็ตอนนี้เกิด แบล็คโฮล
ครับ
ในศูนย์กลางของ กาแล็กซี่ช้างทางช้างเผือกของเรา
ครับ
แบล็คโฮลนี้ก็ดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
แล้ววันหนึ่งก็จะดูดทุกอย่างจักรวาลก็หายแวบไป
ครับผม
เพราะฉะนั้นอะไรที่มีการเกิด ต้องมีการดับ
ต้องมีการดับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมหาความจริงไม่ได้เลย
ครับผม
เมื่อหาความจริงไม่ได้ เราก็ต้องมาคิด เอ๊ะ เราหาทั่วจริงหรือเปล่า เราหาทั่วไปหมดหรือเปล่า
ครับ
ก็เลยมาคิดดู เออ เราหาทั่วรอบตัวเรา แต่ในใจของเราเรายังไม่ได้หาเลย
ครับผม
ผมเลยมุ่งมาที่ในใจครับ พอเข้าไปในจิตใจแล้วถึงจะรู้ว่าอ๋อ รู้แล้วล่ะว่าเราคือใคร
อืม
สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลย
อืม
ก็คือนิพพาน
ครับผม
นิพพานไม่มีการเกิดไม่มีการดับ
ครับ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราคือนิพพาน
ครับผม
มันเริ่มเข้าใจอย่างนี้ นะฮะแล้วก็ในแง่ของศาสนาอื่นเนี่ย ความจริงก็คือสิ่งที่มีมาตั้งแต่แรกก่อนที่จะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็คือ
พระเจ้า อืมครับ
พระเจ้า นะฮะพระเจ้าคือผู้สร้าง
ครับ
นั้นพระเจ้าเนี่ยก็คือความจริง
ครับ
พอจักรวาลดับไปพระเจ้าก็ยังอยู่
ครับ
สำหรับศาสนาอิสลามนะฮะความจริงก็คือองค์อัลเลาะห์
ใช่ครับ
เพราะองค์อัลเลาะห์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นพระเจ้าองค์อัลเลาะห์ แล้วก็นิพพาน ก็คือความจริง แล้วความจริงจะแตกต่างกันได้ไหมไม่ได้ความจริงก็ต้องเหมือนกัน
ต้องมีอันเดียว อ๋อ ครับ
นั้นในที่สุดเราก็เข้าใจครับว่าความจริงเนี่ย ก็คือสิ่งที่ อยู่เบื้องหลังทุกศาสนา
ครับ
นะฮะและเราก็คือนิพพาน
ครับ
ตัวจริงของเราไม่มีการเกิดไม่มีการดับ
ครับ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ไม่มีความทุกข์ไม่มีความสุขอะไรเป็นสภาพที่นิ่งเฉย
ครับ
นี่แหละครับก็คือสิ่งที่ผมเริ่มค้นพบในตัวของผมเอง
ครับ
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจอะไรต่ออะไรเยอะเลย
ครับ
เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างครับ
คำตอบมันอยู่ตรงนั้นทั้งหมดที่อาจารย์ว่า
ครับ
งั้นที่อาจารย์บอกว่าทำอย่างไรจึงจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
ใช่ครับ
มนุษย์ที่สมบูรณ์ก็คือมนุษย์ที่กลับไปสู่ จุดที่เป็นนิพพานอย่างนั้นหรือเปล่าครับที่อาจารย์พูดถึง
ถูกต้องครับ
อืม ครับ
เราทุกคนก็ต้องไปสู่จุดนั้น
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่ไปนะครับนะฮะ เราก็จะเจอปัญหาหลายอย่าง
ครับ
คือถ้าเกิดเราเล่นอยู่ในชีวิตของเรา เรามือตีโต๊ะอย่างเงี้ยนะครับโต๊ะก็ตีกลับนั่นคือหลักแห่งกรรมนั้นเราทำอะไรปั๊บมันก็มีผลสะท้อนกลับมาถึงเราเสมอ
ก็มีตัวเราครับ
เราสร้างความทุกข์ให้กับคนอื่นความทุกข์ก็กลับมาที่ตัวเราเราสร้างความสุขให้คนอื่นความสุขก็กลับมาที่ตัวเราอันนี้เป็นหลักสากล ผมถือว่าเป็นหลักของนิวตัน นิวตันเนี่ย
อืม
action reaction
ครับ
equal and opposite
ครับ
นะฮะพอมีอะไรมาปะทะกัน
ครับ
มันเกิดปฏิกิริยาแล้วก็มีสิ่งที่กลับมาปฏิกิริยาเท่าเทียมกันก็เกิดขึ้นกับเรา
ครับผม
นะฮะ
อ๋อ
นั่นเป็นเป็นหลักสากลที่ผมถือว่าเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็อธิบายได้ทุกเรื่อง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ อธิบายได้ทุกเรื่องครับ อาจารย์ครับในตอนเช้าของที่โรงเรียนเนี่ย ผมทราบว่าหลังจากที่เด็กเขาทำ เอ่อ มีการ เอ่อ สวดมนต์ มีการ เอ่ เข้าแถวอะไรกันแล้วเนี่ยเล่านิทานฟังจาก อาจารย์แล้วเนี่ยนะฮะ จะมีวิชาหนึ่งเขาเรียกว่าวิชาคุณค่าของการเป็นมนุษย์เหรอฮะ
คุณค่าความเป็นมนุษย์ครับ
คุณค่าความเป็นมนุษย์ คุณค่าความเป็นมนุษย์เนี่ยอาจารย์สอนอะไรครับในในในช่วงชั่วโมงนั้นให้กับเด็กๆพวกนี้
คืออะไรที่มีคุณค่า
ครับ
ให้เขาเป็นคนดี ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์
ครับผม
เราจะสอนหมดนะครับนะฮะและในในโรงเรียนนี้เพื่อง่ายต่อครูทุกคน เราก็เลยบอกว่าคุณค่าของความเป็นมนุษย์เนี่ย มีห้าประการด้วยกัน
ครับผม
หนึ่ง ความรักความเมตตา
ครับ
ความรักความเมตตาถือว่าเป็นพื้นฐานของมนุษย์ที่สมบูรณ์
ครับ
เมื่อเรากลายเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เราจะมีแต่เมตตาเราจะไม่มีความโกรธไม่มีความโมโหไม่โกรธใครเราคิดอย่างเดียวเราจะช่วยเหลือคนอื่นทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวมนะฮะแต่พอเรามีเมตตาแล้วเนี่ย
ครับผม
มันออกมาในความประพฤติของเรา การกระทำของเราทั้งหมดก็จะกลายเป็นความประพฤติชอบ
ครับ
อันนี้ก็คือ หลักอันที่สองของเอ่อ คุณคุณธรรมคุณค่าความเป็นมนุษย์
ครับ
นะฮะหนึ่งความรักความเมตตาสองความประพฤติชอบ
เมตตา ตา ความประพฤติชอบ
เราต้องทำทุกอย่างให้ถูกต้อง
ครับ
และสิ่งที่เราควรทำต้องมีพื้นฐานจากความเมตตา
เมตตา
ว่าเราจะต้องช่วยเหลือคนอื่นทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม
ครับ ครับ
ตลอดเวลานะฮะเสร็จแล้วพอเรามีเมตตาแล้วเนี่ย โอ้โหมันมีความสงบ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นคุณสมบัติอันที่สาม ของความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์เนี่ยคุณค่าความเป็นมนุษย์เนี่ยก็คือความสงบสุข
ครับ ครับผม
จิตใจเราต้องสงบตลอด
ครับ
เราต้องยิ้มของเราตลอด
ฮะ
คนจะด่าเรา เราก็ยิ้มเราไม่ต้องไปโกรธใคร
ครับผม
เพราะว่าคนด่าเรามันมีอะไรมันเป็นแค่การสั่นสะเทือนของอากาศเข้ามาในหูของเรา
ครับ
เขาไม่ได้ทำอะไรเรา
<laughs> ครับผม
เขาไม่ได้ทำอะไรให้เราเจ็บปวดทรมานอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ตามหลักวิทยาศาสตร์มันเป็นแค่การสั่นสะเทือนของออกซิเจนไนโตรเจนคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งไม่ได้ทำอะไรกับเรา นั้นเราไม่ต้องไปโกรธใคร
อ๋อ นั่นแสดงว่าเราเป็นคนที่ไปรับมันเข้ามาเองแหละคนที่ทำร้ายตัวเองคือตัวเราเองต่างหากไม่ใช่เขาอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับ ครับ นั้นเราเราแต่มันไม่มีอะไรไงครับเสียงมันเป็นแค่การสั่นสะเทือนของอากาศแล้วมันไม่ได้ทำอะไรนั้นเราไม่ต้องไปโกรธใครอีกแล้วนะครับในชีวิตนี้ไม่ต้องไปโกรธไม่ต้องไปโมโหใคร
ครับผม ครับผม ครับ
นะฮะ เราอาจจะมีอุปสรรค ควรจะดีใจนะเมื่อเรามีอุปสรรคเพราะอะไร เราจะได้เรียนรู้วิธีการข้ามอุปสรรค
อืม
แล้วเราก็เก่งขึ้น
ใช่ครับ
เราก็จะดีขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้น เราเริ่มต้นจากความรักความเมตตาความประพฤติชอบ
ความสงบ
ความสงบสุข
ครับ
เมื่อมีความสงบแล้วเนี่ย
จบแล้ว
โดยอัตโนมัติเรายกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น
ครับ
และอันนี้เองครับ
ครับ
จะทำให้เราเข้าใจความจริง
ความจริง
และความจริงเนี่ยก็คือคุณค่าความเป็นมนุษย์อันที่สี่
สี่
นะฮะเมื่อเรายกระดับจิตใจเราจะเริ่มค้นพบความจริง
ครับ
ที่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะอย่างที่ผมบอกแล้วว่าเราต้องวิเคราะห์ให้ได้อะไรคือความจริงนะครับนะฮะสมมุติว่าเรามีปัญหา
ครับ
มันก็ดีนี่
อืม
ถ้าเกิดเราไม่มีปัญหาแล้วเราจะเรียนรู้ได้ยังไงตอนเราสอนเด็กให้รู้จักเอ่อเรียนเกี่ยวกับคณิตศาสตร์
ครับ
เราก็ต้องเอาโจทย์ให้เขาก็คือปัญหาทางคณิตศาสตร์เขาจะได้รู้จักแก้
ครับ
และในชีวิตของเราเนี่ยต้องมีปัญหาในสิ่งแวดล้อมในทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรา
ครับผม
พอเกิดขึ้นกับเราแล้วนี่แหละคือบทเรียนที่สำคัญที่จะช่วยให้เราก้าวหน้าต่อไป
ครับผม ครับผม
แล้วก็อันสุดท้ายในคุณค่าความเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับก็คืออหิงสา
ครับ ครับผม
การไม่ใช้กำลังในการโต้ตอบ
ครับผม
ไม่ใช้กำลังในการแก้ปัญหา
ครับ
ต้องใช้วิธีทางสันติ
ครับ
ต้องใช้วิธีของความรักความเมตตาเป็นพื้นฐานเลยนั้นเริ่มต้นจากความรักความเมตตาเนี่ยก็ออกมาเป็นคุณค่า
ครับ ครับ
ห้าประการที่เราให้เด็กเนี่ยเขาได้เข้าใจเพราะว่าถ้าเผื่อเราทิ้งไว้อย่างเดียวคุณค่าความเป็นมนุษย์ก็จะมีแต่คำถามเนี่ยแล้วมันหมายความว่าอะไร
ครับผม ครับ แล้วมันคืออะไรแล้วจะทำได้ยังไง
นะฮะแต่นี่แหละครับเราแบ่งออกเป็นห้าอย่าง
ครับ ห้าอย่างนี้นะฮะ
และ นี่คือสิ่งที่เราสอนเด็กของเราครับ
ครับผม ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราก็ได้เห็นนะครับว่า มุมมองของดร.อาจองค์ที่ต้องบอกว่าทุกอย่างที่ท่านพูดเนี่ย ต้องบอกว่าท่านสามารถที่อธิบายด้วย เอ่อ หลักการที่พิสูจน์ได้นะครับ แล้วก็ท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ ที่มีความเข้าใจเรื่องชีวิตนะครับ เอ่อ ที่สำคัญท่านมีความเชื่อว่าการที่เราจะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้นั้นเนี่ยนะครับ มาจากพื้นฐาน ห้า ประการอย่างที่ท่านว่านะครับ ไม่ว่าจะเริ่ม <coughs> จากการที่เราต้องมีความเมตตาหรือความรักก่อนนะครับ การประพฤติชอบนะครับ มาสู่ความสงบนะครับ ความจริง และสุดท้ายคืออหิงสานะครับ ห้า ประการ และนั่นคือบันไดที่เดินขึ้นไปสู่การเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นะครับ ในสัปดาห์หน้านะครับ คุณผู้ชมครับ เราจะมีโอกาสได้มาพูดคุยกับดร.อาจองค์ชุมสายอนุญาต่อนะครับ ในเรื่องอื่นๆนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์มากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับบุคคลเหล่านี้ที่คุณผู้ชมเห็นในรูปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ สังเกตไหมครับว่าทำไมคนเหล่านี้ถึงประสบความสำเร็จนะฮะผมเชื่อว่าคงไม่ใช่เนื้อหาคำพูดที่เขาพูดเพียงอย่างเดียวถูกไหมครับแต่สิ่งหนึ่งมันมีภาษาบางอย่างที่คนพวกนี้เขารู้ดีว่าเขาจะใช้แล้วก็ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้นะครับผมยกตัวอย่างอีกอย่างนะคุณผู้ชมครับคำว่าเด็กโง่เนี่ย ความหมายเนี่ยมันมีได้ทั้งสองแบบถูกไหมฮะอาจจะหมายถึงกำลังว่าอยู่ก็ได้นะฮะกับอีกแบบหนึ่งอาจจะหมายถึงคำพูดในเชิงเอ็นดูก็ได้เออแล้วคำว่าเด็กโง่เหมือนกันเนี่ยมันให้ความหมายทั้งสองอย่างต่างกันได้ยังไงแสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่างในการพูดที่ทำให้มันแตกต่างกันถูกไหมครับยกตัวอย่างตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมทำไมเราถึงรู้ว่าวันนี้เวลาเจ้านายเดินเข้ามาในออฟฟิศเนี่ยนะครับเรารู้ว่าวันนี้บรรยากาศไม่ดีแน่นอนทั้งที่ทั้งทั้งที่เจ้านายเรายังไม่ได้พูดอะไรสักคำนึงเลย นะฮะ แสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่างมีภาษาอะไรบางอย่างที่เขาส่งมาถูกไหมครับ สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมจะสอดคล้องกับงานวิจัยของเอ่อ ศาสตราจารย์ท่านหนึ่งนะครับของที่มหาวิทยาลัย ยู ซี แอล เอ ในสหรัฐอเมริกานะครับชื่อว่าอัลเบิร์ต เมลเบียนนะครับ ท่านทำวิจัยพบว่า สิ่งที่มีผลต่อ การสื่อสารนะครับในฐานะที่เราพูดคุยกันต่อหน้าต่อตาพูดคุยกันแบบนี้นะครับสิ่งที่มีผลมากที่สุดเนี่ยนะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คืออะไรครับคุณผู้ชมคือภาษากายครับการแสดงออกท่าทางต่างๆนะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือเรื่องของน้ำเสียงแล้วก็เพียง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่เป็นเรื่องของตัวเนื้อหาของคำพูดมันพอเราฟังแบบนี้ เราก็รู้เลยใช่ไหมครับว่าการที่เราคิดว่าเราพูดเนื้อหาชิ้นนั้นออกไปแล้วเท่ากับเราสื่อสารออกไปแล้วนั้นจึงเป็นความเข้าใจที่ผิดโดยสิ้นเชิงเพราะนั่นคือแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่จะสร้างอิทธิพลหรือมีผลกระทบต่อผู้ฟังแค่นั้นเองแต่อีก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจมันและทำให้การสื่อสารบางครั้งไม่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับในขณะที่เราสื่อสารให้เราได้ตระหนักอยู่เสมอว่ามันมี เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่มีความสำคัญมากๆอยู่นะครับก็คือเรื่องของสีหน้าท่าทางนะครับก็คือเรื่องของอะไรครับน้ำเสียงที่เราใช้ออกไปถูกไหมครับซึ่งจะทำให้ผู้ฟังเขาเกิดความตั้งใจฟังหรือสัมผัสบรรยากาศที่เราต้องการจะสื่อออกไปได้อย่างเช่นบางครั้งเราต้องการเน้นเนื้อหาต้องการให้การสื่อสารกับทีมงานของเรากับลูกน้องกับเพื่อนกับใครก็แล้วแต่ให้รู้สึกว่าเราจริงจังกับเรื่องที่พูดสีหน้าท่าทาง น้ำเสียงก็ต้องเป็นแบบนั้นไปด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมติเราต้องการให้บรรยากาศมันผ่อนคลายสบายๆเพราะฉะนั้นสีหน้าท่าทางหรือการพูดลักษณะการพูดก็ต้องให้มันรีแลกซ์ไปด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสารมันถึงจะส่งไปถึงผู้ฟังอย่างครบถ้วนโอเคไหมครับและนั่นก็เป็นทักษะชีวิตเชิงบวกที่นำเสนอในวันนี้นะครับครับสำหรับวันนี้นะครับรายการน้ำครึ่งแก้วต้องขอขอบคุณสถานที่ร้าน Kaufman Go นะครับร้านกาแฟนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการน้ำครึ่งแก้วแบบนี้ได้ใหม่นะครับ ในทุกๆวันอาทิตย์ครับ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับนะครับ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับ สามารถติดตามได้ใน Facebook ของน้ำครึ่งแก้วนะครับ search คำว่าน้ำครึ่งแก้วภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ รับรองเจอแน่นอนครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะต้องขอบคุณมากๆนะครับ ติดตามกันได้ใหม่นะครับ สวัสดีครับ